รักแปดหลายคนก็จะสงสัยเพื่อนๆนะว่าเวลา บอกว่ารักเนี่ยคำว่ารักเผื่อใจเป็นยังไง รักแปดก็จะชัดมากรักก็คือรักไม่รักก็คือเกลียดมีแค่สองทางเลือก สุดขั้วอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือรักหนึ่งคนเนียบ มีใครเลือกนกกาหังครับ โอเค รักแปดกับรักหนึ่งนะครับจะดูคล้ายเพราะว่ามีพลังทั้งคู่ แต่ว่าจุดที่มันต่างกันนะครับแปดเนี่ย พลังมันออกมาเต็มๆอะครับ แต่ว่ารักหนึ่งพลังงานมันจะเก็บ แล้วมันออกมาในรูปของการบ่นการวิพากษ์วิจารณ์ ความใส่ใจจะดูคล้ายแต่ไม่ใช่คือรักหนึ่งเนี่ยจะใส่ใจกับเรื่องความถูกต้อง เรื่องความเป็นระเบียบ ท่านที่เลือกรักหนึ่ง สังเกตความเป็นระเบียบของเราออกไหมครับอย่างเช่น ตากผ้าเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเรารู้โดยตัวเองเลยว่ามันมีวิธีตากผ้าที่ถูกต้องอ่ะ ต้องเรียงสีเรียงขนาด หรือตู้เสื้อผ้าเนี่ยเขาก็เรียงสีเรียงชั้นเรียงอะไรจนแบบ หลายคนไปเห็นก็บอกว่าสวยกว่าห้างสรรพสินค้าเรียงซะอีก ชีวิตจะค่อนข้างมีเรื่องของระเบียบวินัยสูง คุณสมบัติอันหนึ่งที่ค่อนข้างเด่นนะครับก็คือขี้บ่น บ่นได้ บ่นได้ต่อเนื่อง เบื้องหลังก็คือมันมีความโกรธเก็บกักอยู่ข้างใน คือรักหนึ่งเนี่ยเหมือนกับเขามีมาตรฐานในใจอะฮะ ว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ พอไปเห็นอะไร มันไม่ตรงกับ ภาพความสมบูรณ์แบบในใจเขาเนี่ยมันก็หงุดหงิด ก็เลยต้องบ่นต้องว่า นะครับ คำพูดที่เราจะจับได้นะครับว่าเขาเป็นรักหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย ก็คือรักหนึ่งมักจะใช้คำว่าควร คำว่าต้อง คำว่าน่าจะ อยู่ในคำพูดบ่อยๆเวลาพูดจาจะดูเหมือนคล้ายๆสอน แม้แต่รักหนึ่งที่เป็นลูกนะครับเวลาคุยกับพ่อแม่ ฟังไปฟังมาคนก็จะรู้สึกว่าคนนี้มันสอนพ่อสอนแม่ <laughs> คือสำหรับรักหนึ่งเขาเขารู้สึกว่าเขามีมาตรฐานว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ บ่อยครั้งก็เลยค่อนข้างไป เจ้ากี้เจ้าการจัดการชีวิตคนอื่นซะเยอะ โอเคครับกลับมาที่ศูนย์ใจนะครับ มีใครเลือกนกเงือกกามช้างครับ นกเงือกกามช้าง ในแวดวงนพลักษณ์นะครับ อันนี้เดานะครับ อันนี้เดา อาจจะผิดก็ได้ ก็คือทักษิณน่าจะอยู่ในลักษณ์สาม ลักษณ์สามนะครับ ประเด็นใหญ่ของลักษณ์สามเนี่ยก็คือ มีความเข้มข้นแล้วก็ใส่ใจมากกับเรื่องความสำเร็จ เรื่องเป้าหมาย นะครับ
อืม
ลักษณ์สามที่ได้ชื่อว่านักแสดงเนี่ยก็เพราะว่าเรื่องบทบาทจะเป็นเรื่องสำคัญ มันเหมือนโดยอัตโนมัติเลยอะฮะ เขาจะรู้โดยตัวเขาเองเลยอะฮะว่าถ้าเขาไปอยู่ที่ไหนเขาต้องเล่นตามบทบาทนั้น เช่น บทบาท เขากำลังเป็นนักธุรกิจ เขาก็เล่นบทบาทของนักธุรกิจ เล่นบทบาทของพ่อ เขาก็เล่นบทบาทของพ่อ นักการเมืองก็ต้องเล่นบทบาทของนักการเมือง ซึ่งคนที่รู้จักลักษณ์สามอาจจะตกใจ เพราะว่า เห็นเขาวางตัวแบบนี้แบบนี้ แต่พออยู่อีกกลุ่มหนึ่งเขาอาจจะวางตัวอีกแบบหนึ่ง คือปรับตัวได้จนเขาเปรียบเทียบว่าเหมือนกิ้งก่า นะครับ ถามว่าเขาจริงใจไหม เขาก็จริงใจในแบบของเขา เรื่องนี้จะทำให้เราเข้าใจนะครับว่าแต่ละลักษณ์จะมีความจริงใจหรือความหวังดีในแบบของตัวเอง ลักษณ์สามปรับตัวตามบทบาท แล้วที่ได้ชื่อว่านักแสดงก็เพราะว่านึกออกไหมครับ อย่างนักแสดงเนี่ย ก็มีเรื่องทุกข์ร้อน แต่พอขึ้นเวทีเป็นยังไงครับ
อืมทิ้ง
ต้องทิ้งความรู้สึกแล้วก็เล่นตามบทบาท เพื่อนลักษณ์สามลองสังเกตนะครับ เราจะเหมือนกับ แช่แข็งความรู้สึกเอาไว้อะ เวลาที่เขาไปสวมบทบาทถามว่าเขาชอบไหม เขารู้สึกยังไง เขาจะตอบไม่ได้ เพราะความที่เขาเขาเล่นตามบทบาทจนจนมันอยู่กับบทบาท จนกระทั่งบางทีอยู่กับตัวเองก็จะสงสัยว่าเราเป็นคนยังไง เพราะวันทั้งวันอยู่กับบทบาทซะมากกว่า
แสดงว่านักการเมืองส่วนใหญ่จะ
ไม่จำเป็นครับ จริงๆอเมริกานะครับ American Dream ก็ก็อเมริกาก็สะท้อนบุคลิกภาพแบบลักษณ์สามเรื่องภาพลักษณ์ มีบ้านสวย มีทรัพย์สินเพื่อแสดงความสำเร็จ ลักษณ์สองนะครับ ผู้ให้ เอ่อ นกเงือกดำ ใครเลือกนกเงือกดำบ้างครับ
ไม่รู้ ไม่ต้องสอน
นกเงือกดำลักษณ์สองนะครับ บุคลิกภาพตามชื่อเลยครับ ชอบช่วยเหลือ ชอบให้ แต่ว่าโดยรวมๆนะครับ ที่อาจจะหาข้อสรุปได้ก็คือชีวิตนี้เพื่อเธอ คือเขาจะมีบุคคลพิเศษที่เขาจะ ทุ่มเทความรักความหวังดีอ่ะ นึกถึงมีอะไรก็จะนึกถึงคนพิเศษว่าชอบกินอะไรก็อยากที่จะให้อยากที่จะดูแล เขาแซวรักสองว่า ถ้าเราเป็นคนพิเศษของรักสองรักสองก็จะบอกว่าพี่ไม่ต้องน้องจัดให้ เพราะว่า เขาจะมีความถือตัวแล้วก็เชื่อมั่นว่าเขาเนี่ยรู้ใจคนพิเศษ ว่าชอบกินอะไร อยากได้อะไร นะครับ เบื้องหลังลึกๆเนี่ย เขาก็คาดหวัง นะครับว่าคนพิเศษ จะรู้ใจเขาเหมือนที่เขารู้ใจคนพิเศษ แต่ว่าบ่อยครั้งรักสองก็จะผิดหวัง เพราะว่าอีกฝ่ายไม่ได้เก็ตตาม รักสอง ให้ แล้วก็ดูแลลึกๆก็คาดหวัง แต่พอผิดหวังเนี่ย ก็จะมีอาการที่เรียกว่าองค์ลง เข้าใจคำว่าองค์ลงไหมครับ คือมันมันผิดหวังจากที่แบบ วันเกิดของฉันหูฉลามเอ่ย ข้าวต้มไข่เยี่ยวม้าเอ่ยแต่พอวันเกิดของฉัน แม่งลืม อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอาการ องค์ลงเพราะว่ามันมีความผิดหวัง นิสัยหลักๆที่เราอาจจะเห็นนะครับก็คือ ถือตัว ยินดีที่จะให้ที่จะช่วยเหลือ แต่พอตัวเองลำบากเนี่ย เขามักใช้คำว่าเกรงใจ